สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Mcford Channel นะครับวันนี้แต่งรถเสร็จอีกแล้ว วันนี้บอกเลยว่าเตรียมส่งหลายคันเลยนะครับ วันนี้ก็ มีการตกแต่งอุปกรณ์นะครับ แล้วก็อัปเกรดนะครับ อุปกรณ์ แต่ละรุ่นแต่ละคันเข้าไปนะครับ บอกเลยว่าเปลี่ยนหน้าตาของเขาเลยนะครับ แล้วก็เท่แล้วก็น่าใช้มากๆนะครับ วันนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เพิ่งจะแต่งเสร็จก็คือรุ่น Everest นะครับรถยนต์7ที่นั่งนะครับ รุ่นสปอร์ตของเรานั่นเองนะคันนี้นะครับมีการติดตั้งอุปกรณ์อัปเกรดเพิ่มเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด Y นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ มีการครอบฟอนต์ FORD นะครับ ยาง BF ที่เพิ่มเข้าไปนะครับโอ้โหบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะครับ แล้วก็เท่มากๆด้วยนะครับกับ Everest Sport คันนี้นะครับ พูดถึงค่าตัวก่อนละกัน ค่าตัวเขาจะอยู่ที่ 1,484,000 บาทนะครับ แล้วก็คันนี้มีการเพิ่มแพ็กเกจเข้าไปอีก 58,000 บาทนะครับบอกเลยว่า เป็น รถ 7 ที่นั่งนะครับ ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อป 6 speed เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะไม่ใช่ 10 speed นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับว่าคันนี้นะครับ แต่งแล้วหน้าตาเปลี่ยนไปขนาดไหน แล้วก็เท่ขนาดไหนนะครับ โอเค ไปรับชมกันเลยครับ มาดูกันเลยครับกับรุ่น Everest Sport คันนี้นะครับ เพิ่มแพ็กเกจมานะครับ หน้าตาเท่นะครับ ออปชั่นครบๆล้นๆนะครับ ระบบความปลอดภัย เต็มคันนะครับไม่น้อยหน้ารุ่นไทเทเนียมเลยนะครับมาดูคันนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ ตัวนี้ใส่ครอบเข้าไปนะครับ ฟอนต์ FORD นะครับ บอกเลยว่าเป็นชุดเดียวกับชุด Y นะครับ มาด้วยกันนะ อันนี้ก็ทำให้รถดูหล่อและดูมีมิติขึ้นนะครับ อยากให้ดูโลโก้ใกล้ๆ เท่ขนาดไหน โหเท่มากๆเลยนะครับกระจังหน้าเดิมนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็กล้องนะครับ360 องศานะครับ พร้อมกับที่ฉีดทำความสะอาดเลนส์กล้องนะครับ ตัวนี้นะยังอยู่นะครับ แล้วก็ ดูฝากระโปรงก่อน ฝากระโปรงในรุ่นสปอร์ตนะครับ จะมีคำว่า Everest นะครับ ที่เป็นตัวอะคริลิกสีดำนะครับ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ติดมาให้ด้วยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟ multi-reflector แบบ LED นะครับ ใส่ครอบไฟหน้าเข้ามาสีดำนะครับทำให้รถดูดุขึ้นไปอีกนะครับ มาพร้อมกับไฟ daytime นะครับส่องเวลากลางวันนะครับ เท่มากๆนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำนะครับ หรือว่า C-clamp นะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ เซ็นเซอร์นะครับมาดูเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ก็จะยังอยู่ครบนะครับ เซ็นเซอร์นะ หน้า 4 หลัง 4 นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ให้ดูไฟตัดหมอกก่อนนะ ก่อนจะไปดูชุด Y นะครับ โอ้โหเท่ขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาชมชุด Y กันครับเต็มๆน่าใช้มากๆนะครับ เท่ดุดันเลยนะครับ ตัวนี้นะ ไฟนะครับ ตัดหมอกก็แปรผันตามพวงมาลัยนะครับ กล้องเรดาร์นะครับ ก็มีให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่มแพ็กเกจเข้ามาตัวนี้ Stop and Go นะครับ Start Stop นะครับ แล้วก็ ตัวจับคนเดินข้ามถนนนะครับระบบความปลอดภัยเต็มคันเลยนะตัวนี้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยชุด Y นะครับ นี่จะมีขีดด้วยกันนะครับสีเทานะ แล้วก็โลโก้ Y นะครับที่เป็นหัวสิงโตนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับจะมีโลโก้คำว่า Y อยู่นะครับชัดๆเลยนะครับ ห่วงลากจูง2ห่วงก็จะยังอยู่ด้วยนะครับ ให้ดูหน้าเต็มๆก่อนเท่ขนาดไหนเห็นไหมน่าขับมากๆมาดูด้านข้างตัวรถกันครับซุ้มล้อนะครับขนาด3นิ้วนะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเท่มากๆเลยนะ ใคร ชอบซุ้มล้อให้มันใหญ่ขึ้นก็สามารถติดตั้งนะครับซุ้มล้อเพิ่มได้นะ ช่วงล่างกันบ้างปีกนกอิสระแบบ2ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงครับตัวนี้เป็นดริฟต์เบรกทั้ง4ล้อเลยนะครับโช้คอัพ 2.0 monotube นะครับนี่มาดูแม็กและยางกัน แม็กนะครับล้อเดิมของเขาเป็นแม็กขอบ20นะครับสีดำนะ แต่มีการเปลี่ยนยางนะครับนี่ให้ดูยาง BF นะครับ เปลี่ยนนะครับยางเส้นนี้คือจบเลยนะหล่อเท่นะครับให้แม็กให้ดูใกล้ๆนี่จะเขียนกันว่า BF นะครับ ซีรีส์ยางนะครับจะเป็น 27555 R20 นะครับ เท่มากๆนะครับ แก้มข้างนะครับจะเขียนคำว่าเทอร์โบนะครับ สีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะตัวนี้ระบายความร้อนได้จริงด้วยนะครับ ส่วนที่ปัดน้ำฝนนะครับเป็นแบบออโต้นะครับตัวนี้นะ ทำความสะอาดแบบออโต้นะ ฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้40 60 80นะครับมาดูกันที่กระจกมองข้างกันบ้างนะครับตัวนี้นะกระจกนะครับเป็นพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนแบบไฟฟ้าด้วยนะครับจะมีไฟส่องข้างตัวรถด้วยนะเดี๋ยวแบ็คเปิดให้ดูนิดนึง ไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับแล้วก็กล้อง360องศาที่เราเพิ่มแพ็กเกจเข้ามานั่นเองนะครับมี Blind Spot ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะจะมีโลโก้คำว่า Blind Spot เห็นไหม ไม่ใช่คำว่านะเป็นรูปรถนะครับ Blind Spot นะ กุญแจนะครับเป็น smart keyless นะครับตัวนี้นะครับเราใส่นะครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับทำให้รถไม่เป็นรอยนะมีพร้อมกับโลโก้เอเวอเรสต์เลยนะครับ แล้วก็ ฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้40 60 80นะครับเราหลังคา เห็นไหมด้านบนก่อนแล้วกันนะเราหลังคานะครับในรุ่นนี้จะเป็นสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะแตกต่างจากรุ่นไทเทเนียมที่เป็นสีโครเมียมนะครับหรือว่า เอเวอเรสต์ Wildtrak ก็จะเป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะครับ กันศาสตร์นะครับติดให้แล้วนะครับคันนี้นะ อะคริลิกด้านข้างประตูรถครับคำว่าสปอร์ตนั่นเองสีดำหล่อๆเลยนะครับ บันไดครับบันไดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสีดำนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างนะครับเป็นแบบวัดลิงก์นะตัวนี้นะโช้คอัพนะครับแยกออกจากตัวถังหรือเชสซีนั่นเองนะครับช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะครับ สภาพพื้นถนนนะดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังกันบ้างโห บั้นท้ายนะครับใหญ่โตมโหฬารสวยมากๆเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับจะอยู่ตรงสปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกนะแล้วก็เสาอากาศนะครับแบบสั้นนะ กระจกมองหลังกระจกหลังนะครับก็จะมีตัวไล่ฝ้านะครับแล้วก็ที่ปัดนะครับทำความสะอาดนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะ ด้านหลังโลโก้นะครับ Ford นะครับแล้วก็ไฟนะครับ signature แบบ LED นะครับ ตัวนี้ใส่ครอบไฟท้ายมาให้แล้วนะครับ เท่น่าใช้มากๆเลยนี่แดงก่ำเลย ไฟ LED ด้วยนะครับ กล้องมองหลังนะครับ sync กับหน้าจอด้านในขนาด12 นิ้วนะครับแล้วก็ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะ โลโก้สปอร์ตครับแล้วก็ ด้านล่างนะครับกันชนท้ายนะครับเป็นชุดวายนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม เซ็นเซอร์ก็จะยังอยู่นะครับ เท่มากๆเซ็นเซอร์ หน้าเซ็นเซอร์หลังมีครบรองรับ kick sensor ด้วยนะครับแล้วก็นี่เปิดท้ายนะครับ โหแบบไฟฟ้านุ่ม บอกเลยนุ่มจริงๆภายในห้องโดยสารนะครับกว้างขวางนะครับตัวนี้ก็ติดพรมกระดุม เตรียมส่งมอบนะครับ เบาะแถว3พับได้นะครับเรียบแบบนี้เลยนะช่องชาร์จไฟนะครับมีให้ นะครับแล้วก็ ไฟส่องห้องโดยสารนะครับ ด้านหลังนะครับนี่เดี๋ยวมากดปุ๊บดูความนุ่มของเขานะครับ โอ้โหปุ๊บเลยเห็นไหมไฟ รอแดงกำเลย โอเคมาดูภายในกันบ้าง แอร์แบ็กในรุ่นนี้นะครับได้กันมาถึง7ลูกเลยนะครับเบาะคู่หน้าแบบไฟฟ้า8ทิศทางนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินได้ด้วยได้สีดำนะครับนี่พร้อมกับโลโก้สปอร์ตเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดไฟห้องโดยสารให้ดูนิดนึง ไฟห้องโดยสารนะครับโหสว่างมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเพิ่มแพ็กเกจมาแพ็ค B นะครับ จอนะครับขนาด 12 นิ้วแบบเมนูภาษาไทยนะครับตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync 4A นะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับ ช่องชาร์จไฟนะครับมี Wireless Charger ให้ Type C ให้ USB ให้ หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น 6 สปีดนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ปุ่มปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดเลยนะครับ กุญแจก็จะอยู่ตรงกลางนะครับนั่นกุญแจของเขานะโอเค ด้านบนนะครับกระจกตัดแสงนะครับตัวนี้นะพร้อมกับช่องชาร์จไฟด้านหลังนะครับ มาดูที่พวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้พอเพิ่มแพ็กเกจมานะครับสิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามานะก็จะมี cruise control นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับตัว limit นะครับตัว ปรับลดความเร็วนะครับ แล้วก็ lane keeping นะครับ ฝั่งขวานะครับจะเป็น พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ sync กับหน้าจอขนาด 8 นิ้วแบบเมนูภาษาไทยนะครับ ตัวนี้ ที่ขาดไม่ได้เลยมีปุ่ม push start ให้นะครับ แล้วก็แผงไฟออโต้นะครับนี่ แล้วก็ปุ่มนะครับเปิดท้าย ปุ่มเปิดท้ายนะครับ โอเค โอเคนะครับโอ้โหบอกเลยว่าหล่อเท่ออปชั่นแล้วก็ชอบมากๆด้วยนะครับสีดำดุๆแบบนี้นะครับ แผงไฟนะครับประตูข้างแผงกระจกนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้านะครับ ครบเลยนะครับนี่ดูไฟชัดๆดูกันชัดๆเท่ขนาดไหน กับ Everest Sport นะครับแต่งสีดำดุๆแบบนี้นะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับ Everest Sport นะครับเพิ่มแพ็กเกจนะครับหรือว่าแพ็ค B ของเรานั่นเองนะครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับบอกเลยว่าตกแต่งชุด Wild เข้าไปแล้วเนี่ย รถที่เป็นโทนสีดำนะครับทำให้รถดูดุนะครับแล้วก็ดูเท่ขึ้นนะครับไม่พอเท่านั้นนะครับมีการเปลี่ยนยาง BF นะครับหรือยางที่ Raptor ใช้นะครับโหเท่มากๆเลยคันนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับก่อนมีการปรับเปลี่ยนราคารถนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นและแคมเปญดีมากๆนะครับใครกำลังอยากเป็นเจ้าของรถยนต์7ที่นั่ง Everest นะครับสปอร์ตคันนี้นะครับ โปรดีโปรโดนนะครับของแถมแน่นๆนะครับมีให้ลูกค้านะครับก็นะ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับลองทักมาสอบถามโปรได้นะครับหรือว่าทิ้งเบอร์โทรหรือไลน์ ID ไว้ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวแม็กจะติดต่อกลับไปนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะคลิปหน้า จะนำรุ่นไหนมาให้ชมกันอีกนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ